สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องมอมวอลเลย์คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงออมศศิภาพรกันอีกแล้วครับ กับการโลดเล่นในเวียดนามนะครับ ก็คือเป็นรายการถ้วยของเวียดนามที่เป็นทีมเดิมของออน แม่ออนออนุมาสิทธิรักษ์นะครับ แล้วมาในถ้วยนี้เขาก็ได้ซื้อออมไปเล่น แล้วออมก็ได้ลงสนามแล้วนะครับ เมื่อคืนได้ลงนิดๆหน่อยๆครับ เพราะว่าต้องพักผ่อนก่อนนะครับเพิ่งจบแข่งขันรอบชิงไทยลีกไป แล้วก็บินตรงไปเวียดนามเลยครับ แข็งแกร่งมากๆเลยครับออม งานนี้ก็มีโมเมนต์น่ารักของออมมาให้ได้รับชมกันอีกแล้วครับ อย่างออมก็ถือว่าเป็นอีกคนที่เป็นมิตรแล้วก็เข้ากับเพื่อนได้ง่ายมากๆครับ เป็นคนที่มีความสนุกสนาน เมื่อวานก็เราได้เห็นโมเมนต์ออม หัวเราะยิ้มแย้มแล้วก็มีการหยอกล้อในสนามของถ้วยเวียดนามด้วยนะครับ น่ารักมากๆเลยครับ เข้ากับเพื่อนได้ไวมากๆ เพื่อนก็มีการช่วยอธิบายทำท่าต่างๆนะครับ แล้วออมก็มีการยิ้มยิ้มหัวเราะ แล้วก็มีการทำท่าสับๆด้วยครับ ทำท่าทางต่างๆ อย่างสนุกสนานนะครับ ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วดีต่อใจครับ สาวไทยของเราเป็นมิตรกับทุกคนอยู่แล้ว โดยเฉพาะออมเธอเป็นคนสนุกสนาน และคงจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ช่วยสร้างสีสันแล้วก็สร้างความสุขให้กับเพื่อนๆได้เป็นอย่างดีแน่นอนครับ สู้ๆนะครับออมรอเชียร์ครับ